สวัสดีตอนเช้าๆครับ น้าน้า มื้อนี้เราก็มาอยู่ที่สวนเสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับ มาอัปเดตฟักทองนะครับ อัปเดตฟักทอง อัปเดตฟักทองอายุ อ่า สามสิบห้า สามสิบหกมื้อนะครับ สามสิบหกมื้อ โดนลมมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ มื้อนี้ก็ยังลมอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยเดินปานใดนะครับฟักทอง เนื่องจากลมแรง ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง ช่วงสำคัญนะครับ อายุประมาณนี้เป็นช่วงสำคัญ เป็นช่วงกำลังจ่อดอกครับ กำลังจ่อดอกครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึง สิ่งที่บ่ควรเฮ็ดนะครับ ในช่วงฟักทองกำลังจ่อดอกนะครับ จากที่ศึกษามานะครับน้าน้า สิ่งที่บ่ควรนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือ เอ่อ บ่ควร บ่ บ่ควรฉีดพ่นสารกำจัด กำจัดแมลง แล้วก็สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ เพิ่นย้ำเลยนะครับว่าทุกชนิดครับ บ่ควรฉีดพ่นสารกำจัดศัตรูพืช สารกำจัดแมลงนะครับ ช่วงที่เพิ่นกำลังจ่อดอกนี่นะครับ สองก็คือครับ บ่ควรใส่ปุ๋ยสูตรไนโตรเจนครับ สูตรไนโตรเจนก็คือสูตร เอ่อ สูตร สูตรที่ตัวหน้าสูงสูงนะครับ บ่ควรเพิ่นว่าครับ เสี่ยเธนส์ฟาร์มก็แก้ปัญหาโดยการสูตรใดก็บ่ใส่เลยนะครับ ในช่วงนี้ งดใส่ปุ๋ยทุกชนิดนะครับ นี่ครับกำลังจ่อดอก <coughs> สามนะครับ ก็คือ หลังจากผสมดอกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากผสมดอกผ่านไป สมดอกแล้วนี่อย่าฟ้าวใส่หยังนะครับ อย่าฟ้าวใส่ปุ๋ย อย่าฟ้าวหยัง ทิ้งช่วงจักสักประมาณสักห้ามื้อถึงเจ็ดมื้อนะครับ ก่อนนะครับ จึงเริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มเร่งปุ๋ยได้นะครับ เพราะหยังนะครับ เพื่อสิให้ฟักทองนี่ติดลูกดีครับ บ่หลุด บ่ร่วง บ่หล่นนะครับ ในช่วงที่กำลังเป็นลูกน้อยน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ปุ๋ยหรือ ไปให้ปุ๋ยให้หยังหลายในช่วง ในช่วงที่เพิ่นกำลัง อ่า ลูกเล็กอยู่นะครับ ในช่วงที่ผสมดอกแล้วใหม่ใหม่ อาจจะร่วงได้นะครับ อาจจะหลุด อาจจะบ่ติดได้ ครับ เท่าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เท่าที่ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ เพิ่นแชร์ความรู้มาให้นะครับ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ เสี่ยเธนฟาร์มนะครับก็สิมาอัปเดตฟักทอง อัปเดต แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้จากที่ได้ไปศึกษาไปสอบถามมานะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อนะครับสิมาอัปเดตอากาศ เอ๊ย อัปเดตฟักทองอีกทีหนึ่งนะครับผม ในช่วง ในช่วง อ่า ก็สิเป็นช่วงผสมดอกนะครับ ก็สิอยู่ราวราวประมาณสัก อ่า สี่สิบมื้อนะครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้ามื้อประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เนื่องจากฟักทองโดนลมพายุนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ชะงักนะครับในการเติบ ในการเจริญเติบโตนี่ครับ ยอดบ่ค่อยเดิน ภาษาบ้านบ้านเขาเจ้าบอกว่า